โอเคนะครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับและวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมโอเคนะก็สำหรับ ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเราเล่นเป็น ไอ ดี สายเติมใช่ไหมครับก็นี่ไง เห็นตรงชื่อผมไหมครับเป็นชื่อสีเขียวๆนี่เห็นไหมแล้วก็มีโกริบัส ก็คือผมกด support ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ไม่ได้กดวันนี้นะครับคือกดมานานละผมก็ไล่เก็บ quest ไปนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำ quest โกริบัสด้วยนะครับว่า เก็บเก็บ quest โกริบัสยังไงให้แบบเวลทันร้อยหกสิบนะที่จะได้ลูกแก้วมันมานะ ที่ผมพาไปดูนะ ว่าเวลเวลอะไรที่แบบได้อะไรบ้างนะก็มีตัวม่วงตามทางนะครับก็เยอะอยู่นะ ก็โอเคนะครับสำหรับเวลร้อยหกสิบเราก็จะได้ลูกแก้วโกริบัสมานะครับตรงนี้นะก็ นี่สำหรับใครที่มีตัวโกริบัสแล้วก็มีหินพัฒนาครบก็คือทำได้เลยนะเป็นตัวที่แบกแบบสุดๆอะโคตรเก่งผมบอกเลยแค่นั้นแหละแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูหลายอย่างเลยนะครับว่าเป็นสายเติมในเซิร์ฟเวอร์นี้คือทำอะไรบ้างแล้วก็เติมตรงไหนบ้างนะครับที่ว่าคุ้ม สำหรับสายฟรีก็เดี๋ยวจะมาสอนด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้กิจกรรมมีหลายกิจกรรมมากนะที่ผมจะพามาอัปเดตนะครับก็ค่อยๆดูกันไปนะครับก็จะมี มีโซนิกอ่ะมีโซนิกละแล้วก็มีอำนาจโบลอสก็คือยานโบลอสมาแล้วนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะสำหรับ แล้วก็ฮีโร่ support นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามา ดูอันดับพลังกันด้วยเออเดี๋ยวผมพาดูอันดับพลังกันก่อนดีกว่าปะก็สำหรับอันดับพลังของเรานะครับก็อยู่ที่ห้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ อยู่กิวธรรมยักษ์นะครับเราก็ในกิวเรา มีสองคนนะครับที่ติด top ห้าก็คือมีผมกับ พี เอ็ม โอ พี เอ็ม นะ ตรงนี้ พี เอ็ม โอ พี เอ็ม ก็คือได้ที่สองของแชมป์ปีศาจมาเลยนะตรงนี้เอาละครับเรามาดูเราดีกว่านะครับที่เราอยู่ top ห้านะก็จะเป็นโปรไฟล์ทัตสึมากินะครับก็คือได้มาจากการเติมครบประมาณ หกร้อยแบงค์นะตรงนี้นะโปรไฟล์ทัตหรือว่า หนึ่งพัน นี่แหละผมจำไม่ได้ละก็สำหรับตัวละครในทีมผมนะครับก็จะมีอะตอมิกกับฟินิกแมนเป็นตัวแบกสองตัวนะครับแล้วก็ตัวที่สามจะเป็นฟูบุกินะ สำหรับใครที่มาส่องผมก็มาลองตีกันได้นะครับผมอยากรู้ว่าใครแบบจะนะผมไหมนะประมาณนี้ ก็ไลค์ผมมีหกสิบเก้าไลค์นะครับพลังก็อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนะตรงนี้นะเวลจบที่หกสิบหกนะครับผมตรงนี้นะก็ใครที่อยาก add ผมก็ add มาได้นะครับประมาณนี้ สำหรับตัวละครผ่านด่านนะครับเราก็อยู่ที่ยี่สิบสองนะตรงนี้เราไม่ค่อยแบบขี้เกียจมาตีตอนเช้านะช่างมันตรงนี้ สำหรับตัวละครสุดเก่งเราอยู่ top สิบของเซิร์ฟนะ ก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากอะตอมิกลูกรักของเราก็คืออะตอมิกคีเซิร์มไงผมบอกเลยป่าทีมีโยอะ ตอนนี้อะตอมิกผมเป็นอะตอมิกของเซิร์ฟแล้วนะก็คือที่หนึ่งของเซิร์ฟเลย เป็นเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกที่พลังเยอะแบบ ติด top ตัวแรกของเซิร์ฟเออก็คิดดู คนอื่นเขายังไม่แบบ ยู อาร์ กันทุกคนเลยดูดิ ของแท้มาต่อกันที่กิลนะครับผมพามาดูกิลนะตอนนี้กิลเราอยู่ที่สองนะครับเป็นกิลธรรมยักษ์นะครับเลเวลสี่นะ หัวหน้ากิลเราก็เป็น พี เอ็ม โอ พี เอ็ม นะครับผมตอนนี้นะ ก็สำหรับในกิลนะครับใครที่อยากจะเข้าผมขอพลัง เจ็ดแสน ขึ้นนะครับผมประมาณนี้เพราะว่าเราจะทำกิลคนไทยขึ้นอันดับหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะตอนนี้เราแพ้แค่คุณนี่นะครับกิลนี้นะ อ่ากิลนี้เขาอยู่ที่หนึ่งนะครับเราก็ห่างกับเขาประมาณสามล้านนะ ผมว่าผมแซงได้ ผมว่าเราทำให้เราแซงได้นะเจ็ดตอนแรกเราอยู่แบบ เจ็ดแปดเลยนะเราขึ้นมาที่สองละผมว่าเราไปต่อแบบต่อได้แน่นอนเพราะว่า กิวเรามีแชทกลุ่มนะครับคุยกันตลอดเวลานะ ก็ไม่ต้องกลัวเหงานะครับเล่นเกมนี้ถ้ามีแชทกลุ่มอ่ะผมบอกเลยเล่นได้ยาวๆโอเคนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกิจกรรมปลุกพลังประชาชนนะครับก็คือกิจโซนิกนะกิจ costume นะ สำหรับกิจโซนิกนะครับผมมองว่าคุ้มมากเลยนะครับสำหรับวันแรกนะก็คือ ทุกเซิร์ฟเวอร์อ่ะถ้ามีอ่ะมันก็มีทุกเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละแต่ว่า ผมแนะนำว่าให้เรารีบทำ quest ไปเลยก็ได้นะเราจะได้ของทองไวๆ ตรงนี้ถ้าผมได้ของทองนะผมมาทำอีกคลิปนะครับเดี๋ยวผมมาแบบเปิดโชว์เลยของทอง ว่าจะได้เกลือไหมประมาณนี้นะ ก็ภารกิจในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมันก็จะมีภารกิจมาให้เราทำนะก็คือนี่ login ครบห้าวันเวลครบเจ็ดสิบถึงแปดสิบประมาณนี้ แล้วก็ผ่านด่านฝึกฝนสามสิบห้าครั้งก็คือด่านฝึกฝนนะครับเรากดไปทำได้เลย อันนี้ก็คืออัญเชิญการ์ดนะครับประมาณนี้กิจโซนิก ของที่แจกดีก็จะมีนี่ตัวแดงตัวม่วงห้าใบ บอกเลยนี่ของแท้ เออเดี๋ยววันนี้เรามามาดูนะว่าเราจะเปิดตัวม่วงดีไหม ก็คือตอนเนี้ย ผมได้ตอมิกมาแล้วไงผมไม่อยากเปิด คือผมมีตัวม่วงสิบใบเว้ย อ่าผมไม่รู้จะแบบจะเปิดดีไหมอาจจะเปิดคลิปหน้านะ เปิดรอตอนที่ตัวม่วงมารีนะครับอีกแปดวันนะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะเอาละครับต่อไปนะครับผมพาไปดูอำนาจโบลอสนะ สำหรับยานโบลอสนะครับ การตียานนะครับว่าแลกของอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวผมพามาดูนะ การแลกของนะครับก็นี่ ผมแนะนำว่าให้แลกของทองไปก่อน สามชิ้นแลกให้หมด พอแลกของทองหมดปุ๊บมาเอากราฟดาวห้าใบนะครับควรแลกเป็นอย่างยิ่งอันนี้ผมบอกเลยสองชิ้นนี้คือสุดๆละสุดในรุ่นละสองชิ้นนี้แล้วก็หลายคนคงคงแบบคงแบบยังไม่รู้นะครับว่าแต้มมันนี้หายไหมยังไงนะแต้มตรงนี้นะ ก็คือเราต้องมายิงยานตรงนี้นะครับเอากระสุนมายิงนะ นี่ หนึ่งกระสุนจะได้เท่ากับหนึ่งแต้มตรงนี้มานะพอได้แต้มตรงนี้มาเราค่อยเอามาแลกตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะกระสุนตรงนี้ก็คือ เราจะได้จากการตีบอสกิลนะตีบอสกิลตีลูกกระจอกแล้วก็กดซื้อใน store นะก็คือกดซื้อในร้านค้าประมาณนี้สำหรับกิจกรรมยานโบลอสนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมพามาดูการซื้อของกันดีกว่านะครับใน market นะ สำหรับการซื้อของใน market นะครับผมไปโซลาวันก่อนอ่ะรางวัลที่เราควรซื้อก็คือ จะซื้อถึงแค่เก้าสิบแล้วหยุดก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะซื้อถึงนี้นะเก้าสิบสองครั้งแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบผมจะไม่ซื้อละ เพราะว่าผมต้องรีบพลังแบบ พลังงานต้องซื้อเยอะนะเพราะว่าเวลตอนนี้ผมตาม top หนึ่งอยู่นะ อ่า สำหรับ อันนี้นะครับป่องม่วงนะครับผมจะซื้อสองครั้งต่อวันนะเราจะไปฟาร์มทักษะกับ การ buff นะจะฟาร์มอยู่สองจุดประมาณนี้แล้วก็เงินซื้อหนึ่งรอบนะครับ เอาละครับผมพามาดูพลังทีมของผมแต่ละตัวกันนะว่าพลังเท่าไหร่กันบ้างนะ ไปที่ตัวละครของเรานะครับก็คืออะตอมิกตัวแรกใช่ไหม อ่าอะตอมิกตัวของเราก็คือพลังอยู่ที่สามแสนหนึ่งหนึ่งหมื่นนะอะตอมิกเราแค่ตัวเดียวนะสามแสนเลยนะ ผมบอกเลยว่าเป็นอะตอมิกที่โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะ ใครห้ามผมฟันขีดหมดอ่ะผมบอกเลย ใครทะลึ่งกับผมมาแบบนี้ไง ฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งทีมผมก็จะวางประมาณนี้นะ ก็จะเอาไว้เอาไว้หลังเลยนะครับพวกตัวถึกๆนี้นะ จริงๆผมอยากเอาไว้หน้าอยู่นะครับ แต่ว่ามันชอบโดนเกลวิน stun อ่ะ ผมเลยเอาไปยืนข้างหลังแทนจะได้แบบหลบ stun นิดนึง หลบสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมผมนะ ก็จะมีอะตอมิก แล้วก็ฟินิกแมนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทัตสึมากิร่างสองก็คือไม่มีอาวุธสามดาวนะสำหรับสำหรับทัตสึมากิผมนะ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูอุปกรณ์นะครับ ผมได้ของทองมาเยอะมากผมบอกเลย แล้วของทองอะตอมิกผมนะ ก็จะมีนี่โจมตีอัตรา critical แล้วก็โจมตี damage คริผมว่าสามดาวก็สองดาวไปหมดเลย ของทองผมบอกเลยผมไม่เคยเกลือ มือทองไง คารุมะมันมือทองไงประเด็น โอเคนะครับสำหรับ quest รายวันนะเดี๋ยวผมพาดู quest รายวันกันนะ quest รายวันก็คนท้ายหมดนะครับ ตรงนี้ผมเหลือไว้เดี๋ยวผมค่อยมาวิ่งไล่ทำตอนท้ายนะ อันนี้ผมมารีบอัดคลิปนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะ แล้วก็วันนี้ผมสอบด้วยนะ ผมสอบวันนี้กับพรุ่งนี้นะ ก็อาจจะแบบทำคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมช่วงนี้ผมสอบนะ ก็คือต้องติวสอบด้วย แล้วก็เตรียมตัวสอบ แล้วก็สอบอีก ก็คือผมสอบวันนี้กับพรุ่งนี้นะ ก็คือวันอังคารกับวันพุธนะ อาจจะแบบทำคลิปช้าหรือว่าดองคลิปหน่อยนะครับ ผมก็ขออภัยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูตู้อัญเชิญเฉพาะกันนะครับ ผมไปลุยสำหรับตู้อัญเชิญสำหรับตู้อัญเชิญนะครับ ก็คือตัวดำไปแล้วนะ ก็คือตัวละครตัวดำก็คือเป็นตัวละครคิงใช่ไหมครับคิง ยู อาร์ ก็ตัวละครคิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่ตัวม่วง แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออาวุธคิง มีตัวมีตัวม่วงกับอาวุธคิงนะครับ แล้วก็พวกตัวแดงนะ ตอนนี้เป็นเลขปู่บอมด้วยนะครับ ใครที่แบบดองตั๋วก็มาสุ่มกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่มีปู่บอมนะ แต่ผมคงไม่สุ่มเพื่อเอาเศษหรอก เพราะว่าเปลืองตั๋วแดงผมมาก ผมน่าจะไปสุ่มตู้ธรรมดานะ เอาหาโกลิบาส คือผมเติม support ไปแล้วไง แต่ผมยังไม่มีโกลิบาส นี่เดี๋ยวผมพาดู support ไปดูไปดู support กันครับสำหรับ support โกลิบาสผมนะครับ ก็นี่เวลเก้าสิบสามนะครับ ผมทำเวลจนตันทุกวันนะ ตรงนี้นะ มันตันแบบรายสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังไล่ทำอยู่นะสำหรับใครที่ทำ quest ไหนไม่ได้นะครับ หรือว่าแบบผมทำ quest นี้ไม่ได้อะเออ คุณเปลี่ยนได้นะครับ เห็นตัวมือหมุนตรงนี้ไหมครับ ใช้ยี่สิบห้าเพชรในการเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมมาลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก็คือผมจะเปลี่ยนอันนี้อะ เปลี่ยนใช้ยี่สิบห้าเพชร มันก็จะเปลี่ยน quest ไปเห็นไหมครับ แต่ว่าเราจะได้แต้มตรงนี้เท่าเดิมนะ เราใช้ยี่สิบห้าเพชรในการเปลี่ยน quest นะครับ เพื่อเอาแต้มตรงนี้เยอะๆนะครับ ใครที่ยังไม่ตามตรงนี้นะ ต่อสัปดาห์นะ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับวิธีการดองเพชรนะครับ วิธีการดองเพชรของผมก็คือการดูโฆษณาครับ ดูโฆษณาเอาเพชรทั้งห้ารอบนะตรงนี้นะ ก็คือมันผ่านมาประมาณสองอาทิตย์ละเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมแนะนำว่าให้ดูโฆษณาเอาเพชรอย่างเดียวนะ แล้วก็พยายามเก็บเพชรไว้นะครับ ใช้เพชรให้น้อยให้น้อยที่สุด เก็บเพชรไว้เพราะว่าตั๋วดำจะมาแล้วอาทิตย์หน้าพฤหัสหน้าตั๋วดำมาแล้ว ใครที่ยังไม่ได้แบบมีเพชรเงินน้อยๆนะ รีบดองไว้นะครับ เพชรต้องซื้อนะ แล้วก็ผมมีข่าวร้ายจะบอก สำหรับผมข่าวร้ายก็คือนี่ผมยังไม่ได้ซื้อนี้ เริ่มแย่แล้วสิ ผมยังไม่ได้ซื้ออันนี้เลยสองสองแบบเนี่ยสองแพ็คเนี่ยเกือบสี่พันเพชร เพชรผมไม่มีผมหาเพชรจากไหน ต่อเป็นสายเติมก็เหอะแต่เพชรผมไม่พอใช้ จี เอ็ม ครับช่วยแจกเพชรเยอะๆกว่านี้หน่อย เห็นบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าเซิร์ฟจะปิดอีกแล้วนะเออผมก็แบบ ปิดบ่อยแท้ มาดูของดองกันดีกว่าผมมีตัวดำแปดสิบสองใบนะแล้วก็ตัวอาวุธหกใบ ตัวอาวุธผมโคตรน้อยผมจะร้องไห้ละผมแทบไม่ได้ซื้อเลยนะตัวอาวุธนะ แล้วก็ผมมีนี่ปลุกตื่นปีศาจอยู่หนึ่งก้อน เราเราได้โกริบาสมานะเราค่อยทำแบบโกริบาส เอส เอส อาร์ ถ้าผมมีโกริบาส เอส เอส อาร์ นะผมน่าจะเป็นทีม พี ที่แบบ หัวระดับหนึ่งอะ นี่ ตอนนี้ผมมีหมาฟอร์บาแมนด้วยนะใครที่อยากได้ก็ ไปบอกเจมว่าให้แบบส่งตัวให้กันได้อะเดี๋ยวผมส่งมาให้หมาฟอร์บาแมน ผมมีผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะนะแต่ละตัว เอามาทำไมก็ไม่รู้เกมสุ่มได้แต่ตัวก็กากเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตีคนต่อนะก็เดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะไปตีใคร แต่มีไม่กี่คนแล้วครับที่เราจะตีนะ อืม ก่อนไปผมไปพาดูอันดับ arena ก่อนปะ อันดับ arena ผมก็โหอยู่ท้ายมากอะอยู่ยี่สิบเจ็ด ไต่เขาผมยังไม่เล่นเลย เป็นท้อ อ๋อไต่เขายังไม่เปิดอีกห้าวันโอเค อีกห้าวันอย่าลืมมาเล่นไต่เขานะครับสำหรับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็สำหรับรูปไซตามะนะครับผมต่ออยู่รูปนี้กำลังกำลังจะต่อรูปนี้นะใครที่แบบ ต่อรูปนี้อยู่ก็บอกกันได้นะครับมาส่งให้กันได้นะสำหรับคนในกิลนะมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับที่เพิ่มพลังได้โคตรเยอะนะอันนี้คือบอก trick ไปเลย ใน house นะ ไป house เลย แล้วก็ figure figure นี่คือทุกคนควรรู้นะครับว่ามันเพิ่มพลังเยอะมาก ทุกคนดูชั้นนี้ของผมเนี่ย ผมอัดสามดาวแทบจะทุกตัวแล้วอะ พยายามทำตามเป้าหมายที่มันบอกนะประมาณตรงนี้ เห็นแผนนะครับเนี่ยทำตัวละครสี่ตัวถึงห้าดาวตรงนี้เราปล่อยไปเลย เรามาทำชั้นนี้ อ๋อนี่ก็หันคือผมอัพจนตันแล้วไง อันนี้สามดาวก็คือต้องอัพตัวละครสามตัวไปถึงสามดาวนะจะปลดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือเพิ่มเยอะมากเพิ่มแบบ สองสามพันอะ ต่อชั้นอะ สำหรับใครที่ยังเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ก็สามารถบอกกันได้นะครับหรือว่าใครที่บิดไปแล้วก็ บอกกันได้เหมือนกันนะครับว่าคุณไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะ แต่เซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สามที่นัดกันไปลงกับพวกกิกกี้นะผมว่า ผมอาจจะไปนะแต่อาจจะไปแบบไม่ค่อย bug มากนะอาจจะเล่นชิวๆไปนะ เพราะว่าผมจริงจังกับเซิร์ฟเวอร์นี้มากนะครับตัวละครผมก็แบบแบบไม่ได้แย่ มี เอส เอส อาร์ บวกสองตัว กำลังมีตัวที่สามอ่ะผมว่ามันไม่ได้แย่นะสำหรับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ผมอาจจะไม่ได้ไปแต่อาจจะแบบ ไปแหละไปเป็นหัวกิวให้เขานะแล้วก็ ไปเล่นชิวๆไป เราไม่ได้รีบร้อนไงเรา มีหลายเซิร์ฟอะที่เราต้องเล่น ผมมีอีกเซิร์ฟนึงก็คือเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าสิบห้านะตรงนี้นะ เดี๋ยวผมทำคลิปให้คลิปหน้านะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสิบห้านะ มาอัปเดตกันดีกว่าว่าเราถึงไหนนะประมาณนี้เออเดี๋ยวผมพามาดูตัวละครอันดับหนึ่งกันดีกว่าว่าเขามีตัวอะไรบ้างนะ ก็อันดับหนึ่งของเราเป็นคุณไควะนะนี่นะ เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับคนนี้ผมบอกเลยเป็นคนไทยนะ คนนี้เป็นคนไทยนะก็จะมี นี่เขามีโบลอส คือประเด็นก็คือเขามีโบลอสแล้วของทองเขาแน่นจัด ของทองเขาโคตรแน่นโจมตีด้วย แล้วเขาก็มีคิง ยู อาร์ นะ ตรงนี้ คือเขาเป็นตัว ยู อาร์ สามตัวแล้วอะ มีตัวละครทางด้านคิงโบลอสแล้วก็เกวินใจเกเรนะ แล้วก็มี เอ อาร์ บวกอีกหนึ่งตัวก็คือโกริบาสแต่ว่า พี วี พี เขาแพ้คนนี้ เขาแพ้ พี วี พี คุณสุรเชษฐ์เพราะคุณสุรเชษฐ์มีตัวอะไร ซุยริว แล้วก็นี่นะ คิงนะ ประมาณนี้ เป็นตัวแบกที่แบบโคตรโหดซุยริวอะ เตะทีตายอะผมบอกเลยตัวนี้ <laughs> อุ้ยแล้วเขาอัดโอ้โหโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์สี่ดาว อาวุธเฉพาะสามดาวด้วย เอาดีๆซุยริวเขาโหดเกินพลังหกแสน ผมยอมแล้วครับพี่ตัวนี้แม่งเถื่อนกันเกินโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวผมพาไปตีคนกันก่อนดีกว่านะครับผมไปที่กิลเรานะเราตีคนในกิลนี่นะ จะได้แบบไม่มีปัญหานะแบบตีคนนู้นตีคนนี้ เราซัดคนในกิลดีกว่า แล้วคนแรกที่ผมจะตีเลยก็คือกิกกี้ผู้นี้ กิกกี้ผู้นี้เหรอขอดวลหน่อย เขาบอกว่าพี่กิกกี้โหดนะก็คือมีตัวละครแบบวัคซีนแมนโบรมานะ ขอร้องหน่อยเถอะวัคซีนแมนอะ โอเคนะครับเข้าสู่สนามการต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยนะก็เป็นทางด้านงูพิษเขาเปิดมาก่อน แบบนี้ stun ใครอ่ะโอ้โซนิกผมโดน stun แย่แล้วสิ เอาผมต้องกดมือโอเคกดมือไป ฟูกี้ผมพายุข้างไปนะ เหมือนเลือดเขาจะลดนิดหน่อย แล้วก็ตอนมีผมไล่ปาดไป ล่วงไปหนึ่งวัคซีนแมนหนึ่งเอ้าเขาไม่ใส่วัคซีนแมนสองเหรอ แล้วล่วงไปสองปาดไปล้าน ล้านห้าบ้า damage เมื่อกี้เหมือนผมมองไม่ทัน กินน้องเขายิงมานะครับ damage เป็นศูนย์นะ damage ไม่เข้านะ โซนิกฝังสิ่งเอามา damage แสนนึง เมื่อกี้ผมบอกชิวๆแล้วฟินิกแมนผมสวนไปกินน็อตลวงมาคุยกับลักมะม่วงแล้วเหลือสองต่อหก แบบนี้ฟินิกผมยังไม่ได้ชุบด้วย พี่กิกกี้ก็ไม่ค่อยได้ตึงแล้วเอาจริงๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวเซฟหกศูนย์สามผมโดนเขาตบแน่เลย เอาละครับเข้าสู่ turn ที่สองนะเป็นทางด้านฟูกี้ผมได้เปิดก่อนตอนนี้พายุข้างไป เหลือครึ่งหลอดแล้วโซนิกฮิวมาเต็มโอเค ตอนนี้ผมไล่ฟัน ติดไม่ย่อท้อไปและ โซนิกล่วงติดไม่ย่อท้อไปอีก โคตรแบก โซนิกตีธรรมดาตายไปนะครับผมโอเคจบ เป็น two turn kill แล้วกันนะ รอบนี้ผมตบพิกกี้ one turn kill ไม่ได้ เอาไป two turn kill โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตพลังแล้วก็สายเติมแล้วก็ สอนสอนนำพลังนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะแนะนำไปหมดแล้วนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้และยังไม่ได้กดไลค์หรือกดติดตามให้ให้กันก็ กดให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะเป็นกำลังใจให้กันเล็กๆแบบเล็กๆน้อยๆนะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ